มาชมตลาดปากคลองนะครับบรรยากาศวันแม่ มาดู ดอกมะลิมาลัยวันแม่กันครับ นี่ครับบรรยากาศ ดอกมะลิพวงมาลัยวันแม่ก็จะโทนสี ฟ้าๆแบบนี้เยอะเลยครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตลาดครับนี่หน้าตลาดปากคลองนะครับคนเยอะนะครับ นี่ยังหัวค่ำอยู่นะครับคนก็จะเริ่มมาเรื่อยๆพวกเป็นพวกมะลิมะลิแพ็คมะลิแบบนี้โทนสีฟ้า คนก็จะมาหาซื้อกันพวงมาลัยกันไป ไปให้คุณแม่กันให้ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยพวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็สวยๆนะครับ แต่ละร้านก็จะมีแบบสวยๆ นะครับ มีที่มันร้อยง่ายๆก็ราคาก็ไม่แพงมากถ้า ลวดลายเยอะๆหน่อยก็จะราคาสูงหน่อย ตรงนี้จะเป็นหน้าตลาด ยอดพิมานนะครับดูดงมะลินะครับตรงนี้เยอะแยะเลย ริมถนนก็เยอะเลยครับ เนี่ยครับ แต่ตลาดยอดพิมานตรงนี้จะเป็นตลาด ที่จำหน่ายดอกมะลิเยอะๆเลยครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดที่ขายดอกมะลิประจำอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเทศกาลก็จะเยอะหน่อย เดี๋ยวให้พาเข้าไปดูหน่อยข้างในหน่อยครับ ตรงนี้เป็นร้านร้านพวงมาลัยร้านใหญ่เลยนะ เยอะแยะหมดเลยครับนี้ แบบสวยๆ นี่ก็ทำส่งเยอะนะ เนี่ย เป็นแบบสวยๆเป็นร้านปกติก็จะมีขายปกติอยู่แล้วถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี้ก็จะทำแบบ สีตามเทศกาล นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นเยอะแยะเลยครับ แถบนี้จะเป็นมะลิทั้งหมดนะมะลิมาลัย ให้ชม นี่ครับ มะลิเยอะแยะเลยครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพวงมาลัย นี่ครับ พวงมาลัยวันแม่จะเป็นแบบเนี้ยสีฟ้าๆแบบเนี้ย สวยมาก แบบสวยๆทั้งนั้นเลยครับนะครับ แม่ค้าก็ร้อยกันใหม่ๆเลยครับ พวกนี้จะเป็นดอกพุดนะอันนี้จะเป็นดอกพุด ดอกพุดดอกรักตรงเนี้ย ถ้าเป็นมะมะลิสดก็จะมี อีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเป็นพวงมาลัยเข้าแบบนี้จะเป็น เป็นรักกับเป็นเม็ดพุดนะครับ เราจะผูกกันแบบใหม่ๆเลย ส่วนเข้าไปข้างในดูก็จะเป็นดอกไม้เยอะๆเลยครับ เครื่องประกอบพวงมาลัยนะครับเนี่ยในเนี้ยตรง ในตลาดยอดพิมานเนี่ยดูครับตรงนี้จะเป็นเครื่องพวกเครื่องมาลัยทั้งหมดทั้งหมดเลยครับ มาลัยดาวเรืองมาลัยมะลิ ดอกพุด บานไม่รู้โรยอยู่อยู่ในบริเวณนี้หมดเลย นี่มะลิ ตัวนี้เป็นดอกมะลินะมาลัยดอกมะลิตรงนี้มะลิหอมนี่ครับ แต่ถ้าเป็นมะลิก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นดอกรักดอกพุดก็จะแบบที่สวยๆอีกแบบนึงนี่อันนี้จะเป็น ดอกมะลิเลยครับ เนี่ยส่วนตัวนี้จะเป็น นี่ครับดอกดอกพุดนะครับอันนี้ดอกพุดเนี่ยเม็ดพุด เม็ดพุดนะครับ ชายนี้จะเป็นดอกรัก อุบักสวยๆนะครับ บรรยากาศคึกคักครับวันแม่